น่ากินอะมาร์ชเมลโล่ฟรีซดรายฟองดูหม้อร้อนของร้านโรสช็อปนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอายุต่ำกว่า 12 นะคะ ควรมีผู้ใหญ่ดูแลด้วยนะคะ เปิดออกมาเป็นแบบนี้ มีมาร์ชเมลโล่ฟรีซดรายแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะแบบนี้ ในนี้จะเป็นถุงทำความร้อนนะคะทุกคน เติมน้ำลงไป ชุบ ลงไปได้เลย ทุกคนดู Oh my god ปิดฝาเทช็อกโกแลตดีกว่าทุกคน มันร้อนแล้วมันร้อนเร็วมาก เติมน้ำเข้าไปนิดนึง จับเวลาทิ้งไว้5 นาที มันกรอบๆฟูๆอ่ะทุกคน หวานน้อยด้วย ไม่หวานมากเลยอ่ะ กลับไปกินมาร์ชเมลโล่แบบนุ่มๆไม่ได้ละ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเปิดตัวอยู่นะคะทุกคน 7 วันแรกเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่ซื้อหม้อร้อนฟองดูตัวนี้นะคะ รับไปเลยค่ะช็อกโกแลตดูไบ1กล่อง กล่องนี้เลย รีบกดตรงตะกร้าได้เลยค่ะ เฉพาะ 7 วันแรกเท่านั้น แล้ววันนี้คือวันสุดท้ายใครที่เห็นคลิปนี้ จิ้มแล้วกดซื้อได้เลยค่ะ